วันนี้ก็ขออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากวันนี้มีผู้ร่วม เดินสำรวจ ด้วยนะครับ เป็นทีมงานจาก สายตะวันออก นะครับ เดี๋ยวต้องหาทางเข้าไปด้านในกันนะฮะ เพราะว่าเห็นเขาเดินเข้าไปทางนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ลอด ตัวรถมาเลยนะฮะ วันนี้ก็มีฝนตกหนักพอสมควรนะครับ วันนี้มาเพื่อสำรวจ ตามรอยพื้นที่ แบบสั้นๆกันอีกสักครั้งนะครับ
มา มาก็อยากจะเห็นสภาพแต่ละคันละฮะ
เนี่ยอย่างรถรถไอ้ตรงนี้เป็นรถไอ้ไอ้นั้นเนี่ยเป็นรถไอ้ ดั้งเดิมเลยเนี่ย ไม่ได้มีการดัดแปลงห้องขับ
ได้ไอ้ดูคันพวกนี้แรกเป็นตัวเนียหมดแล้ว
ไอ้แคร่เพนเขาเอามาทีหลังเอาไว้ทำเป็นแบบ แคร่สำหรับ
สลับเคลื่อนย้าย
ใช้เคลื่อนย้ายในโรงงานเฉยๆ
เคลื่อนย้ายในโรงงานนี่แหละไอ้คันโอ้โหดูคันนี้ โอ้ ดูสภาพแต่ละโอ้ นี่ครับเกินเยียวยาแล้วคันนี้
ไปหมดแล้วแถบนี้
ไปหมดแล้ว เห็นระบบกลไกทุกอย่างเลยตอนเนี้ย อดีตกระจกเรียบร้อยแล้วแต่ละอย่าง
คันนี้บอกได้เลยว่าคันนี้ตัดบัญชีแน่นอน
ตัดบัญชีแล้วแหละ
ไม่เอาจริงๆคือตัดบัญชีน่าจะทุกคันเลยแหละในเนี้ย
เนี่ยแล้วก๊อกลมก็ตายตัวด้วยนะ
นั่นไงขอพ่วงแบบ E
ของพวกนี้ ของญี่ปุ่นด้วยนะค่อนข้างแบบ
เล็ก
เล็กพอสมควรเนี่ยระบบกลไกที่เคยใช้ระบบขับเคลื่อนมั้งเนี่ย โอ้ยนี่ห้ามล้อ
ไอ้ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ที่เป็นฝั่งขับฝั่งนี้เป็นฝั่งช่างเครื่อง ฝั่งบขรอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แสดงว่าถนัดซ้ายพวกพวกญี่ปุ่นนั่นโอ้ร้อยต่อแล้วเบอร์สองศูนย์ห้า
กสขปสองศูนย์ห้าที่เคยพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ
นี่นะครับสองศูนย์ห้าอย่างที่เห็น นี่ ก๊อกโอ้โห ก๊อกยังใช้ได้เลย นี่
ก๊อกใช้ได้แต่ท่อไม่มีแค่นั้นเอง
ท่อหายไปแล้วนะอันเนี้ยท่ออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นไปได้หรือเปล่ารู้สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้าเคยขึ้นไปอยู่
เนี่ยเนี่ยบันไดเห็นแล้ว เดี๋ยวจะลองขึ้นไปเดินดูว่ามันไม่ใช่มันถูกมา ไอ้นี่
แต่เสี่ยงนะ
รถ รถเกลือเนี่ย
ฮะ
รถขนเกลือนะ ไอ้จากเค็มก็ขึ้นไปอะ อ๋อไงทางขึ้น
หนักๆเลยครับจังหวะนี้
เออเออขึ้นไงวะ จะขึ้นไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันมีราวจับมันนะมีราวจับไอ้ตรงนั้นนะเออ
ภาพอย่างที่เห็น
แต่ขึ้นลำบากมากนะครับในกรณีที่คุณมีกล้องติดมือด้วยนะครับ
ลำบากพอสมควรเลย เดินต้องเดิน อันนี้พื้นยังดีเลยตรงหน้า นี่ห้องขับ โอ้โห
วันนี้คือมาเพื่อ เดิน พร้อมกับทีมงานโดยเฉพาะนะครับ
โอ้ยโอ้ ย เหลือแต่แผ่นเบรก เหลือแต่หน้า อันนี้ก็ล้มมาอย่างกับงวงช้างเลยทีเดียว นี่สภาพของขับ ยังคงมีน้ำปัดเหลืออยู่ แต่ที่หายไปก็คือ
อุปกรณ์พวกคันเร่งไง
อุปกรณ์คันเร่งหายนะครับแต่ก็น่าจะตามวาระเขาแหละ
หายไปหมดแล้ว
หายไปหมดนะตอนนี้ สภาพ ไอ้นี้ไอ้นี้รุ่นขี้ฮาเท่าไหร่ขี้ฮาห้าแปด
กี่ห้ายี่แปด
ยี่แปด ไอ้รุ่นห้า
กี่ห้ายี่แปดมันมีตั้งแต่สองศูนย์หนึ่งถึงสองศูนย์เก้า
น่าเป็นรุ่นยี่แปด
ส่วนห้าแปดเป็นหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งสี่
ระวังระวังนะระวังเดินระวังระวังไอ้นี่ก็เนี่ยเนี่ยอันตรายเนี่ย
โอ้โหแล้วจับแบบ ไอ้นั้นด้วยจับแบบไม่ไม่ขนามือด้วย
แล้วส่วนคันหน้านู้น เดินออกไปนะฮะระวังเปียกหัวกันบ้างนะ
ฝนตกแหละจังหวะเนี้ย
นี่ครับระหว่างนั้นก็แอบมาดูสิ่งหนึ่ง โอ้ ไม่ทราบว่าจากคันไหนก็ไม่รู้
เอามาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยนะ
นะแต่ว่าประตูอย่างที่เห็น นี่นะครับประตู แล้วก็มีรถ มีอะไรก็ไม่รู้น่าจะมีคนมาพักอยู่นั่นห้องน้ำรวม เดี๋ยวข้างในนั้นก็ ระวังเด้อ
โอ้โห
ก็ต่อลมดูดกับรถลอขอเลยลอกอ รถรถบรรทุกเกลือนะครับ ข้างในนี่แบบโอ้โหมีรอยโดนลื้อ
พื้นด้านในเป็นไม้ถ้าจำไม่ผิด
เป็นไม้เนี่ยมันมีร่องรอยขาวๆด้วยเนี่ย โอ้หลังคาเป็นสังกะสีด้วย
นี่คือภายในของรถ
รถขนเกลือ รถเกลือ
บรรทุกเกลือของโรงงานยูโซกิประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ถ้าหากถ้าหากพื้นตอนมันยังใช้งานได้สงสัยวางกระสอบเกลือเยอะเลยแหละเนี่ย
ใช่ แต่ว่า
นี่นี่ที่อัดจาระบี เนี่ยที่อัดจาระบีเป็นตลับลูกปืนแบบเก่าเลยเนี่ย
เป็นแบบกาบเพลาเรียบแบบนี้
แล้วแล้วนี่แหนบด้วยนะข้างล่างแบบแหนบนะ ถ้าเป็นแบบปัจจุบันก็นั่นน่ะด้านนู้นเลยสปริง
สปริง
ที่ใช้กันอยู่ทุกวัน ใช้สปริง เป็นตัวอันเรือแทนแล้ว แต่สังเกตกระจกนะ กระจกมันเหมือนมอเตอร์สอง
เอาจริงๆคือเคียร์ฮะ พวกนี้มันเปิดหน้าต่างได้
ใช่นะเป็นรถเปิดหน้าต่างได้ด้วยคือถ้าแอร์เสีย
หน้าต่างก็ได้ แอร์ก็ดีอย่างเงี้ย
แอร์เสียเนี่ยสมมติเนี่ยเปิดหน้าต่างสบายเลยวิ่งแบบพัดลมเนี่ย แต่ดูคันนี้เนี่ยนะฮะเกินเยียวยาแล้วนะครับ ก็คงถ้าหากว่าวิ่งไปก็คงเป็นขบวนเออ พิเศษชำรุดนะฮะ
พิเศษชำรุดจัดๆบอกเลย
จัดๆเลยแหละฮะแล้ววิ่งได้ไม่เกินสี่สิบด้วยแหละ และนี่ครับท่อลมอัดอยู่ครบด้วยเฟลอย่างที่เห็นแล้ว นี่ครับนี่ นิรภัยอย่างดี นะครับปล่อยมันนะครับให้มันอยู่ตามสภาพมันไป แต่ลองต่อเขาต่อลมอัดแต่เดี๋ยวโอ้ย ไอเน็ตบางซื่อเราโอ้ย เดี๋ยวหาคันเดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวบางทีก็เจอคันใดคันนึงเนี่ยแหละ ที่พอจะต่อกล้องลม ไว้ นะ คันนี้อยู่ไม่มีตัวนี้อยู่ นี่มันเป็นอาอยู่ แต่โดนโดนห้อยอีกครับตามเคย นะครับโดนห้อยอีกตามเคย โอ้ดูคันนี้ โอ้ยคันนี้สมบูรณ์มากเลย คันนี้สมบูรณ์มากเลย
คีห้าห้าแปด
เดี๋ยวเราขึ้นไป
แล้วก็ปีนขึ้นไปจนได้
ได้นี่ไงห้องบ่อรอ มีมือห้ามล้อเรียบร้อยครับ
<laughs> ยังอยู่เลยเหรอ
มีมือห้ามล้อแต่ว่าตัวจับมือห้ามล้อมาอยู่อะ
อ้าว
เจอแต่เนี่ย เจอเนี่ยประแจเนี่ย มีประแจอยู่อะ ประแจกลับห้ามล้อมีอยู่ นะมีอยู่ อันนี้ยังไงเนี่ย เราก็ลงห้ามล้อไงอย่างนี้อ่ะ เออดีดีดีมีประแจตัวกลับ ไอตัวจับห้ามล้อ
คันนี้เป็นตระกูล คี ห้าห้าแปด นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นคีห้าห้าแปด
ตรงนี้แป้นคันเร่งหายอ่ะ
รุ่น ห้าพันห้าร้อย นะครับ
และนี่เป็นตัวกดหวีดนะตัวกดหวีด นี่ เอ็ก เอส นะ
A few moments later.
โอ้โหด้านในนะครับนี่อย่างกว้าง
เอ้ยเดี๋ยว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 วันนึงนะ นั่นน่ะขอบประตูอ่ะ นั่นน่ะคือสีดั้งเดิมญี่ปุ่น
ตรงนี้ไง
สีส้มครีม
ส้มแล้วก็สลับก็เหมือนรถนอนที่เราทำสีไปใหม่ๆนั่นแหละรถนอนเนี่ยบนอพสองสี่สองแต่รู้สึกคนขับจะถนัดซ้ายนะรู้สึก
ญี่ปุ่นมันซ้ายมันมันมันอยู่ญี่ปุ่นห้องขับญี่ปุ่นอยู่ฝั่งซ้าย
ใช่ไงมันซ้ายนี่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  นี่ที่บังแดด นี่ที่บังแดดยังมีเลยอ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้ชอคอ โอ้ยที่นั่งนี่แบบ คือสบายกว่า ที เอส เอ็น เนี่ย
มุมมองดูรัศมีมีความกว้างกว่า
กว้างด้วยนะเนี่ยเพราะว่ากระจกอะนะ นี่ตรง นี่ดูจากเบาะเนี่ย เบาะดูน่านั่งสบายแล้วเนี่ยตรงนี้อะไรนี่มันอะไรก็ไม่รู้ นะ ตรงนี้ นะแสดงว่าเนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์บางส่วนเนี่ย นี่ก็คืออะไรนะแผงวัด อันนี้อันนี้วัดลมมั้งแผงลม สิ่งที่หายไปคือ speed meter ก็ไม่อยู่แล้ว
อยู่ก็แปลกแล้วไอเนี้ยไอเนี้ยจะดัดจะรอดัดแปลงไงเข้าคีย์ดัดแปลงด้วย แต่ว่าไม่ทันดัดแต่ว่าไม่ทันได้ดัดแปลง
อ่ามือห้ามล้ออย่างเงี้ยประแจ ไปลองนั่งดูหน่อยปัดปัดฝุ่นออกมันก็ดี ต้องลองอย่างนี้ดู อุ้ย มันเขาลงห้ามล้อก็ลงยังไงลงมาทางนี้ยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวลองขึ้นไปดูสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะฮะ สภาพภายในห้องขับนะครับที่เขาได้กำลังทำการสำรวจอยู่นะครับ
ฮะ อันนี้มือห้ามล้อนะ <laughs> มือห้ามล้อสมบูรณ์มาก นี่
สมบูรณ์มากซึ่ง
คือถ้าเป็นของ ที เอส เอ็น นะอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ถ้าเป็นรถแบบจอดอยู่เนี่ย ไอ้ไอ้นี่น่าจะคลายแล้วแหละ คลายนะอย่างเงี้ยแต่พอห้ามล้อก็ลงเงี้ย ลงเงี้ย หรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าดูจากลักษณะมุมมองจาก ฝั่งบขรและฝั่งชคก็ดูมีความกว้างนะครับเมื่อเทียบกับ ดีสรางที่ ไทยใช้งานอยู่นะครับ
กว้างมากเลยตัวรถแต่กว้างคือกว้างพอๆกับแดวูรุ่นไหนนั่นอ่ะรุ่นสองห้าเท่าไหร่ไปเลยมัน
มันกว้างประมาณ สองจุดเก้า เมตร
โอ้กว้างกว่าแดวูเลย
เท่ากันเดวู สองจุดเก้า เหมือนกัน
อ๋อแดวูไหนแดวูโฉมอ้วนวะ
เดวูอ้วนเดวูอ้วน สองจุดเก้า เมตรเท่ากัน
ก็น่าจะประมาณในเนี่ย นี่รู้สึกเนี่ยใช้ประแจขันเอาเลยเนี่ย นี่เขา ล็อกห้ามล้ออย่างนี้
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าประแจนี้คือประแจที่
เขาใช้
เอาไว้ใช้ซ่อมหรือว่าใช้ทำอะไรกันแน่นะครับซึ่ง
นั่นแหละแล้วมาอยู่ในระบบรถด้วยกลายเป็นมือห้ามล้อไปเลย
ใช่
โอ้นี่มองนึกว่าทีวีเนี่ยนึกว่าทีวีเนี่ยได้เครื่องปรับอากาศ
นี่ก็คือภายในนะครับนี่
เครื่องปรับอากาศนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยเครื่อง
แต่ว่าเครื่องปรับอากาศโดนถอดออกหมดไง
ส่วนใหญ่จะโดนถอดไปแล้วนะครับเครื่องปรับอากาศ
เราปรับปรุงส่วนบนต่อไป
นะส่วนด้านในนี่ตรงนี้ห้องอะไรนะนี่ห้องน้ำ
มันมีห้องน้ำอะห้องล้างอ่างล้างมืออะที่รู้ๆ
ใช่นี่นี่ห้องน้ำนี่ลักษณะโถส้วมก็โอ้โห สบายกว่า
โอ้นี่คือโถส้วมของรถญี่ปุ่นนะครับ
นะโดยรวมเลยนะ ของญี่ปุ่น
อันนี้รถคันนี้คือบอกก่อนนะว่ารถคันนี้คือยังไม่เคยขึ้นไปไม่เคยขึ้นไปดูใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับ
ใช่นะ นี่ นี่ที่กดที่กด
นี่ฮะมีนี่อุปกรณ์ก็ยังอยู่ค่อนข้างครบเลยนะครับ
เนี่ย เนี่ย แต่ละส่วนนะโอ้ขออภัยด้วยนะครับชิ้นส่วนบางตัวนี่ อาจจะอันตรายต่อท่านที่ถ้า เอฟ ซี รถไฟท่านไหนมาถ่ายนะต้องมีการเคลื่อนย้ายนิดหน่อยนะ เนี่ยมันอาจจะทำให้อย่างนี้
อาจจะทำให้บาดทะยักกินคุณได้โดยไม่รู้ตัว
ถ้ามันเจ็บนะ
นี่ครับมีตราภาษาญี่ปุ่นยังอยู่ด้วยนะครับ
ก็ตรงนี้นี่ไงนี่ นี่ยังมีอีกหลายคันนะที่จอดอยู่ ตรงนี้นะครับคือคันที่ผมใช้เป็นจุดวางของไว้ แล้วก็ทางลงอยู่ตรงนี้ เห็นดีหน่อย คันนี้มีทางขึ้นลง
อันนี้เป็นทางขึ้นลงตรงนี้นะครับเป็นทางขึ้นลงที่
แล้วก็ อีกอย่าง
มีการปรับปรุงแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้มีการทำสีส่วนบนนะครับ
อย่างอันนี้โดนดึงไว้ แต่นี่ นี่ก๊อกอันนี้เปิดลมออก อันนี้ปิด
นี่ก็คือการทำงานของก๊อกลมแบบญี่ปุ่นนะครับ
ไปปิด อันนี้ก็โดนห้อยไว้เช่นเดิมครับแล้วแถมห้อยไว้ในลักษณะที่ค่อนข้างแบบ อันไหนลมลมด้านอันนี้จะเป็นลมหลัก แต่
เอ็ม อาร์ กับ บี พี
แต่อันนี้ลม เอ็ม อาร์ ถูกคู่กัน ไอเนี้ย บี พี แต่ บี พี ก็ถูกดึงไว้ อันนี้เปิดลม เอ็ม อาร์ พอดีก็เลยปิด แล้วเดี๋ยวเราก็จะก๊อก เอ็ม อาร์ มาห้อยไว้แทน มาห้อยไว้เอามาห้อยเก็บไว้แทน เดี๋ยวเก็บไว้อย่างนี้
อย่างตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับ jumper นะครับ
จัมเปอร์
โอ้โห
โอ้ย ตรงนี้มัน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 ขั้นไว้ นี่ นี่นี่นี่
นี่คือ
วงจรอุ้ยยังดีอยู่เลยฮะ
นี่คือชิ้นส่วนของอุปกรณ์ jumper รถคีห้าห้าสิบแปดนะครับ ที่จอดที่ไซมาภูตาหลวงนะครับ
นะของที่ห้าห้าพันแปดนะ ค่อนข้างดีเลยแหละฮะเนี่ย
ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับวันนี้
ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยสภาพ ไม่ไม่จืดเลยนะดูไม่จืด
สภาพดีนะครับ แต่ว่า
นี่
อย่าได้มาอย่าอย่าให้ใครได้มาทำอะไร
แล้วเรามาดูคันนี้นะครับนี่ นี่
ลักขโมยนะ
นี่นะครับสิ่งนี้นะฮะ ตัวสำคัญเลยนะ
torque converter ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
นะเป็น torque converter นะฮะ
เป็น torque converter ของแคร่ ดี ที สองสอง นะครับ ซึ่งเป็นแคร่ประจำรถ
ดี ที ยี่สิบสอง
คีฮะห้าสิบแปดนะครับ
แรก แรกนะครับ
ซึ่งก็ดูลักษณะแล้วก็ คงเป็น torque converter เฉยๆเลย คงใช้อะไรไม่ได้แล้วนะครับ
นี่ครับของอ้วก
นี่ไงไอ้ไอ้คันนี้เลย
คันนี้นะครับที่ดัดแปลง
ดัดแปลงเกือบเกือบไทยจ๋าแล้ว
เป็น กับไทยจ๋าแล้วแต่ก็ไม่จ๋าแล้วล่ะฮะ
เพราะว่ายังไม่ขึ้นสีเลย
ดู เปิดไม่ออกด้วยอ่ะ
ดันขัดดันไอสลักดันขัดยังไม่มีติดตั้งนะครับ มีแต่
นะ
สลักดึงดันขัดนะครับ
ตอนนี้เป็นแค่เป็นซิวเนียอยู่นะครับ นะเดี๋ยวนี่ถังน้ำมัน โอ้ถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเหมือนลงกล้องดีๆนี่เองเลยถ้าเดินไปไปประมาณ แทบดูไม่จืดไม่จางเลยดูคันนี้อีกนะฮะ โอ้โหมีมือใครมาซับเวย์ซับเวอร์ไว้เนี่ย นี่ตรงนี้อีกนี่ คันนี้ก็ดีอีกมีห้ามล้อไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ หม้อหม้อสูบอยู่นี่ นี่ไอ้หม้อสูบอยู่
อืม
แต่ประแจไม่อยู่ครับ ถ้ามีประแจผมเอามาสวมทันทีนะฮะ คันนี้ คันนี้ก็เช่น <laughs> มีอีกครับนี่นะฮะมีอีก
ส่วนมากอุปกรณ์ในรถล็อตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ส่วนมากอุปกรณ์ก็ ถ้าในส่วนที่ยังไม่ได้ดัดแปลงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ
ใช่นะก็เดิมๆก็เป็น คันนี้
และนี่คือคันนี้นะครับ ซึ่งผมจะ
คันนี้แบบ
พาขึ้นไปดูนะครับ ถ้าจะไม่ผิดวันนั้นผมไม่ได้พาเพื่อนๆขึ้นไปดู นะครับ
โล่งๆเลยเนี่ย โล่งเลยนะฮะ นะครับโล่งมากข้างบนนี่มีเครื่องแอร์มีเรียบหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ด้วย คันนี้นะครับน่าจะ โอ้โหถูกดัดแปลงไปแล้วครับ
คันนี้ก็คือผมบอกไว้ก่อนเลยว่าใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า ผมไม่ได้พาขึ้นมาดูคันนี้นะครับ นี่คือขึ้นมาครั้งแรกพร้อมกับ
แล้วได้กลิ่นเหมือนความเป็นรถปรับอากาศด้วย
เพื่อน นะครับ
ได้กลิ่นเหมือนความเป็นรถปรับอากาศด้วย
เออใช่ แต่ดูลักษณะเหมือนสมบูรณ์มากเลยเนี่ยคันนี้
สมบูรณ์มากอันนี้สมบูรณ์
ก็คือถ้า
แต่แต่ตรงนี้ยังผุๆอยู่
จะไปต่ออ่ะ
ตรงนี้ยังมีผุๆอยู่ข้างล่าง
คือพูดเนี้ยคือถ้าไม่ติดเรื่องอุปทาน
อันนี้ท่ออะไรเนี่ยท่อท่อแอร์
ถ้าไม่ติดเรื่องโครงประธานจริงๆคือสามารถ
วิ่งได้ต่อ
ทำต่อได้เลยนะเนี่ย
วิ่งได้ต่อหรือไม่ก็แต่นอกจากนั้น
แต่นี่คือส่วนที่ เคยเป็นห้องขับนะครับแล้วก็มีการ อุด ความเป็นบันไดทางขึ้นลง แบบรถโดยสารทั่วไปนะครับ ขอพ่วงยังไม่ได้มีการดัดแปลงนะครับ
ไหน นี่ขอพ่วงจากญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยพ่วงขบไม่เหมือนกันเลยนะแต่ถ้าพ่วงกับปู่
เป็นขอพ่วงแบบ E นะครับ
จี อีได้นะน่าพ่วงกับ จี อี ได้อยู่
ก๊อกท่อลมอะไรยังอยู่นะครับแต่
อยู่นะจำ
หัวก๊อกยังอยู่นะครับแต่ท่อไม่มีนะฮะ
jumper เปิดไม่ได้ครับคันนี้นะก็ jumper จะเดสมอลเล่ไปเลยนะ ส่วนคันนี้
อย่างคันนี้ นะครับขอพ่วงยังไม่มีการติดตั้งนะครับแต่ jumper
สภาพ
ค้างไว้นะครับ
สภาพของรถนี่ดูไม่จืดไม่จางนี่ เบรกห้ามล้อ นี่เบรกเบรกไอ
อ๋อเอ้ยคันนี้สมบูรณ์มากนะครับตรงนี้มีร่องรอยของเบรกด้วยนะครับเบรกห้ามล้อด้วยนะฮะ
เนี่ย
เป็นเบรกแบบโซ่นะครับ
ด้านล่างเบรกมันคลายไหมเดี๋ยวลองดูคลาย
ไม่น่าคลายมั้งมาใช้แค่เพน
อันนี้
นี่พ้นจากตรงนี้ไปคือไปต่อไม่ได้นะฮะฝนตกหนักมากนะครับ
อันนี้มันตัว jumper หรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ยหรือตัวเดินไฟเข้ารถเนี่ย
น่าจะเป็น jumper จากด้านนอกรถ ที่น่าจะติดเอาทีหลังด้วยมั้งเนี่ย
ใช่แต่แต่ตัวเนี้ย
แต่ด้านล่างนี่คือตัวดั้งเดิมนะครับ
ตัวดั้งเดิมเนี่ย โอ้โห
โอ้ก็ถือว่ายังสมบูรณ์มากนะครับเนี่ย
ครับ สมบูรณ์นะแทบจะทุกคันแล้วเนี่ยเนี่ย
สมบูรณ์นะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของการใช้งานต่อก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ
ยากนะเพราะว่าระบบไฟแบบบางทีก็รวน อาจจะรวนได้นะถ้าหากว่า
หรืออะไรบางอย่างตอนนี้อาจจะไม่สามารถหาได้แล้วนะครับ
บางทีส่วนด้านนอก
จะไปจริงเหรอ
ด้านนอกก็นู่นเลย
ด้านนอกก็เป็นรถที่น่าจะทำ
แล้วยัง
เสร็จเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วยังเป็นแค่เดิมอยู่ด้วย แค่เดิมของมันเลย แต่น่ะเห็นชัดเลยนะ
ใช่ นี่คือข้างนอกโรงงานซึ่งผมจะไม่ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าฝนก็กำลังตกอยู่นะครับ
เราก็จะเดินกลับไปที่โซนเดิมนะครับ
เดี๋ยวผมอ้อมมาทางฝั่งนี้นิดนึงนะครับ
ไปที่โซนเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะไปที่รถ
ฝั่งนี้ก็เป็นน่าจะเป็นพื้นที่ของส่วนอาคารสำนักงาน และอาคารสำหรับ พนักงานที่ทำงานใน โรงงานแห่งนี้นะครับ
นี่นะครับ อยู่ในโรงรถ เจ อาร์ เอ ดี ตาม ที่อุทหลวง นะครับ สภาพแต่ละคัน โซมนิดหน่อยครับแต่ก็ยังพอซ่อมได้นะแต่บางคันซ่อมไม่ได้นะครับ มันหมดวาระไปแล้ว
ตอนนี้เดินต่อค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นดิน เป็นดินนะครับ แล้วมีฝนตกลงมาด้วยครับ ดินก็จะ มีความเหลว แล้วเวลาเดินนี่คือถ้าไม่ระวังคือคุณสามารถล้ม ลื่นล้มลงไปได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะ อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าคุณจะมาที่นี่ คุณก็ต้องระมัดระวังเอาค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าเป็นพื้นที่ในโรงงานนะครับ อาจจะมี ชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่ มีคม นะครับ หรือมีรอยแตกร้าว ซึ่งถ้าไป กระทบกระแทกกับ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายอาจจะทำให้คุณ ได้รับบาดเจ็บ หรืออาจถึงขั้นบาดทะยักกินได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ หาก เอฟ ซี รถไฟคนไหนจะมาสำรวจที่นี่ก็ใช้ความระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังคงตกลงมาได้เรื่อยๆนะครับ และดูเหมือนว่า จะไม่น่าหยุดเอาง่ายๆแล้วนะครับ
หลายอย่าง คือ คันนี้นี่เป็นคันที่ เป็นหลักที่จอดเอาไว้สำหรับวางของเลยอะไรตรงนั้นน่ะ
ดูท่าเขาน่าจะถูกใจสิ่งนี้อย่างรุนแรงนะครับ
ถูกใจสิ่งนี้อย่างรุนแรงแล้วเพราะว่ารถจริงนี่เล่นไม่ได้นะครับ แต่เออที่ปัดน้ำฝนด้วยเอาเข้าไป คนไกลก็ยังใช้ได้ด้วย อัตโนมือนะอย่าหาทำนะ
อัตโนมือนะครับอันนี้เล่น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 กันก่อนนะ แต่ว่าถ้ากับของจริงอย่าทำนะครับ ของจริงอันตรายกว่านี้เยอะนะครับ
ครับอย่าไปทำนะของจริงคือโดนบนมาคุณก็แย่แล้วนะ นี่ก็ยังดีเขายังมีวางกุญแจไว้นะ ถ้าไปวางไว้นี่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่ามันข้ามล้อเลย แถมบล็อกพอดีกันด้วยนะ
โอเคฮะ เดี๋ยวขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือยังไม่มีใครที่กินมื้อเที่ยงกันเลยนะครับเออว่าแต่จะ
ครับแล้วฝนก็ตกด้วย
เออว่าแต่ฝากช่องไหมฮะ ก่อนจะไปกันนะ อีกสักรอบไหมฮะ
เด็กหมู่บ้านครูรถไฟไทยโปรดติดตามได้นะครับ
ติดตามนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ สำหรับ
แล้วอย่าไล่นะครับไล่ที่ทำร้ายจิตใจอย่างมาก
พามาดูรถไฟ ใน อีพีนี้ก็ ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ไปดูครับดูท่าน้ำร้อน